มีแอป Screen Recorder นะครับ หน้าจอต้องมากมายนะครับ แต่เวลาจะเลือกใช้นี่มันลำบากมากนะครับสำหรับเครื่องเครื่อง เอ้ย เครื่องเครื่อง สำหรับเครื่องหลาย ๆ เครื่องนะครับผมก็ บางเครื่องนะครับ ก็ใช้ เอส ซี อาร์ Screen Recorder ที่ผมรีวิวไว้ไม่ได้นะครับ ทั้งนั้นที่เขาก็รู้แล้วนะครับ แล้วก็บางเครื่องก็ใช้ Rec Pro ไม่ได้นะครับ บางเครื่องก็โชคร้ายกว่านั้นครับ ก็คือใช้ไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมจะแนะนำนะครับผม แต่ในที่นี้เครื่องผมไม่รองรับอ่ะ ก็ แนะนำตัวนี้นะครับ ก็ถามกันมามากว่าใช้งานไม่ได้เลยทำไงดี จะมีตัวไหนแทนได้บ้างไหมพี่ ก็ตัวนี้ครับ Screencast นะครับ Video Recorder ตัวนี้นะครับ แต่แนะนำให้ลองตัวฟรี demo ก่อนนะครับ ถ้าเครื่องคุณใช้ได้รองรับนะครับ ก็ ติดตั้งนะครับ แต่ถ้าเครื่องคุณไม่รองรับก็จะไปซื้อโปรหรือจะไปโหลดโปรนะครับ จะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ ก็ให้ลองดูก่อนนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ในที่นี้ ที่ผมไปเจอมานะครับ แล้วก็ต้องเอามารีวิวให้ได้ครับ ก็คือ Shou Screen Recorder นะครับ อ่านว่า Show อ่านดูในฟังใน อะไรอะ Translate แล้วนะครับ อ่านว่า Shou Screen Recorder นะครับ หรือ Shou Screencast ก็ได้นะครับ จะเรียกยังไงก็ได้ เข้าแอป Shou ไปเลยดีกว่าครับ มันก็จะเป็น พูดง่ายๆคือ Screen Recorder แบบไม่ต้องซื้อด้วยนะครับ ก็คือไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดคุณภาพการอัดด้วยครับ อืม ดีมากเลย เขาก็จะมีหน้าแรกนะครับ Home ก็จะเป็นส่วนของ คนนะครับที่เขาทำคลิปออกมานะครับ รีวิวแอปเกมต่างๆนานานะครับ ออกมาก็สามารถดูได้ตรงนี้ครับ มันคล้ายๆเป็นสังคมแบบออนไลน์แบบ YouTube เลยครับ สามารถดูได้ด้วยนะครับ ถ้าเราลากลงมาจนสุดอย่างนี้ก็จะเป็นไอคอน refresh นะครับ ก็ปล่อย refresh ได้นะครับ โอเค แท็บแรกแล้วนะครับ แท็บสอง แท็บเกมนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับของเกมแต่ละเกมนะครับ ก็ถ้าเราแตะเข้าที่ Modern Combat ไฟว์ ไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของวิดีโอกับ Player นะครับ เอ้ย มี install ด้วยเหรอ ถ้าเรากด install ล่ะ อ๋อ มันจะให้โหลดใน Google Play ครับ ก็พูดง่ายๆก็คือให้โหลดจาก Play ได้นะครับ อืม ก็สามารถโหลดจาก Play ได้จากตรงนี้เลย ดูเกมอะไรที่ชอบได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ได้ อืม ก็ถือว่าสะดวกพอควรนะครับ แท็บเกม แท็บต่อไปก็ Broadcast นะครับ Broadcast ก็คือมันเปรียบเป็นคล้ายๆแบบการ cast หมู่หรือการ cast แบบ ออนไลน์สองคนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ขอพูดถึงดีกว่าครับ เพราะเราจะพูดถึงส่วนสำคัญของแอปนี้คือการอัดจอนะครับ แท็บ ที่เป็นแว่นขยายครับ คือแท็บ Search นะครับ หาเกมหาวิดีโอที่เราอัดนะครับ หรือ Player นะครับ คนที่เล่นเกม เกมที่เราอยากจะเล่นนะครับ หรือวิดีโอที่เราอัดมาในที่นี้ผมก็ขอพิมพ์ ไปนะครับ ว่า Modern Combat แล้วลอง search ดูครับ ว่าจะเจอไหมนี่นะครับ ก็โผล่มานะครับ หน้าเกมนะครับ ว่ามีภาคไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ รายละเอียดนะครับ โอเค ก็ถือว่าหาได้ดีพอควรนะครับ ออกไปก่อนดีกว่า แล้วก็จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของผู้ใช้นะครับของผมเนี่ยแหละ แล้วก็รายละเอียด recording นะครับ จะเป็นส่วนเวลาเราอัดวิดีโอแล้วจะมาโผล่ตรงหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับ แล้วแท็บต่อไปคือ setting นะครับ จะเป็นการตั้งค่าผมแนะนำก่อนจะอัดนะครับ ให้ตั้งค่าก่อนที่เข้าที่ setting นะครับ ต้องเร็วไปอีกแล้ว <laughs> ตรงวิดีโอนะครับ ให้เลือกเป็นวิดีโอ format เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ เลือก Source Engine เป็น Phantom นะครับ ก็แต่ละเครื่องจะแตกต่างกัน ก็ขอให้เลือกแบบแนวนี้กันนะครับ Encoding Engine เป็น Hardware นะครับ Orientation ผมเลือก Auto นะครับผม Resolution ผมเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็ละเอียดมาก แต่ถ้าต้องการละเอียดน้อยไฟล์เล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากมายก็ให้เลือกต่ำลงนะครับ เช่น หกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบ ใน YouTube ไม่รองรับนะครับ เพราะมันจะปรับเป็น สี่ร้อยแปดสิบ Auto เลย ก็ถ้าคุณจะ cast เกมขึ้น YouTube นะครับ ผมก็แนะนำให้คุณเลือกระดับอย่างเงี้ยครับ ก็คืออะไรอะ สองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แต่อย่าเลือกเป็น สามร้อยยี่สิบ กับ หกร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะ YouTube มันจะปัดลงอะครับ คือถ้าเราเลือกเป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะปัดลงเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วถ้าเราเลือก หกร้อยสี่สิบ มันจะปัดลงเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับผม ก็เข้าใจกันแล้วนะครับ ความละเอียดนั่นแหละ Bitrate นะครับของวิดีโอนะครับ ถ้าต้องการชัดใสมากก็เลือกแปดเมกครับ ไฟล์ก็จะใหญ่ตามนะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกเป็น สี่ เมกก็พอเห็นแล้ว หมายถึงชัดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องชัดมาก เพราะชัดมากก็อาจจะกระตุกนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ประสิทธิภาพไม่สูงพอนะครับ ก็จะกระตุกได้ สิบ เมกนะครับ แล้วก็ สิบหก เมก สิบหก เมกสูงสุดเลยนะครับ ชัดใสกิ้งนะครับ เรียกว่า Blu-ray ประมาณนั้นเลยนะครับ ไม่ถึงขนาด Blu-ray หรอกแต่ Full เอช ดี มากกว่าครับ ตรง Swap ยู วี นะครับ มันก็ Fix Hardware Encoding Invert Color นี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ อย่าไปติ๊กถูกนะครับ เพราะจะทำให้สีขี้ม้าขึ้นมาทันทีครับ แหม่งเลยครับ Show Touch นะครับ ก็สามารถเลือกให้มี Show Touch ได้หรือเลือกให้ไม่มีได้นะครับ ในที่นี้ อืม แล้วก็หมดแท็บวิดีโอแล้วนะครับ ในการตั้งค่าวิดีโอก็แท็บ Audio นะครับ แท็บ Audio ปกติถ้าเขาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เขาจะปิดเสียงมาให้ แล้วก็ต้องเปิดเป็นไมค์นะครับ หรือถ้าคุณอัดผ่าน เขาเรียกว่าหูฟังนะครับ ก็เลือกเป็น internal นะครับ แต่ถ้าอัดผ่านเสียงแบบผมครับ ก็เลือกเป็นไมค์นะครับ ไม่งั้นเสียงจะบอดไม่ได้ยินนะครับ Patch Audio Driver ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เพราะอาจจะทำให้เสียงของคุณเจ๊งได้นะครับ โอเค แท็บ Broadcast นะครับ ก็จะเป็นส่วนบอกถึงรายละเอียดนะครับ ก็ Broadcast ก็เกี่ยวกับไอ้ที่เป็น Cast หมู่ก็ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะสับสนปนกันไปหมดนะครับ แท็บ Broadcast สำหรับผมนี่เป็นสำหรับ Live Streaming เลยครับ เน็ตต้องแรงพอแล้วก็เป็น Mirror Mirroring ด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้ว Push Message นะครับ จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้นะครับ Reset to Default ก็คือ Reset ค่าสู่พื้นฐานของแอปนะครับ สามารถเลือก Recording Directory ได้ด้วยนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะ Record ไปที่ไหนก็กดตกลงตรงนี้ไปนะครับผม โอเค About ก็จะบอกรายละเอียดเวอร์ชันนะครับ ก็ต่างๆ เยอะแยะนะครับ หมดแล้วนะครับ แท็บสามจุดอันนี้ แล้วเวลา Record ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า Record ยังไง สามารถ Record ผ่านทางข้างบนตรงไอคอนนี้ได้นะครับ ตรงจุดนี้ได้นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆจอตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้จะเป็น Broadcast นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าจะออกจากแอปโดยสมบูรณ์ก็กดกากบาทตรงนี้นะครับ เข้าไปอีกรอบหนึ่งดีกว่า หลายคนยังไม่เห็นกันในที่เข้าแอปมันจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ บน notification bar เลยนะครับ หรือจะกด record ในแอปได้เลยก็ได้นะครับ ตรงกดตรง record screen ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดได้เลย แต่ในที่นี้ไม่ขอกดนะครับ เพราะมันจะไปซ้ำกับ เอส ซี อาร์ ผมจะทำให้การบันทึกเจ๊งได้นะครับ โอเค แอป Screen Recorder ทุกตัวนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นๆมานะครับ ผมพูดได้เลยนะครับ ว่าทุกตัวต้องการสิทธิ์ root นะครับ คุณต้อง root เครื่องแล้วเท่านั้นนะครับ หรือบางตัวอาจจะรุนแรง <laughs> กว่านั้นนะครับ คือคุณต้องมี BusyBox ลงด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ root แล้วก็ลง BusyBox ไว้ก่อนนะครับ ใครที่ root แล้วก็ควรลง BusyBox นะครับ ผมแนะนำ แล้วก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Shou Screen Recorder นะครับ ก็หลงมาได้ไงตัวหนึ่งมันก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งไปเจอ ก็เลยจับมารีวิวแยกต่างหากครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปแชร์ใน Facebook ด้วยนะครับ ให้หลายๆคนได้รู้จักกันนะครับ แล้วก็หันมาใช้ตัวนี้กันมากขึ้นนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วก็แชร์คลิปผมโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ สวัสดีครับทุกท่าน